สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเบิดสุหมองสุบอลล่ะครับที่เข้ามาติดตามรับชมพ่อใหญ่ชายพาเลาะนะครับ คืนนี้พ่อใหญ่ชายกับสีผ้าพี่ผ้าน้องมาเลาะยามเบ็ดครับผม มากับบรรยากาศลมหนาวลมวือวือเลยครับลมบักยางแห้งเลยมือนี่ พุ่นครับ พุ่น ลมแห้งครับพี่น้อง มือนี่ รู้สึกว่าเป็นมือแรกเนาะครับที่ มีลมหนาวในรอบปี แต่กี้หลังก่อนหน้านั้นก็อาทิตย์ก่อนๆนั่นก็ ฝนครับ ฝนตก เบิดฝนละคือบาทนี่ มาลุ้นยามเบ็ดพี่น้อง ว่าสิมี โตบ่ครับสิหมานบ่ คือปลามันหนาวบ่ ปลามันสิหนาวคือคนบ่ กะ พี่น้องกะระวังระมัดระวังสุขภาพเอาเด้อครับเด้ออากาศมันเปลี่ยน ระมัดระวังเอาเดี๋ยวสิเป็น หวัดเป็นไอเป็นไข้เป็นหนาว นี่ครับเงียบอยู่ครับพี่น้อง มายามเบ็ดมาลุ้นยามเบ็ด จะมีตัวหรือเปล่า นี่ มาครับนางเอกประจำช่องแล้วครับมาครับผม นางเอกประจำช่องผม พูด ไปใช้บุญ มาครับ บอกน้ำหมาบอกน้ำหมาหมาเรียบปากครับ บอกน้ำผมบ่ได้ พอได้มีหมู ใครอยู่ได้ผมว่า ไปไหนไปด้วย โอ้กุดลม หนาวครับหนาวมือนี่ หนาวหนาวเริ่มหนาวแล้ว รู้สึกว่า หน้าหนาวย่างเข้ามาเต็มตัวแล้วครับ พูดแล้วข้าไข่ไปน้ำ เงียบครับผมหลังนี้ก็ได้ มีแต่หลังเงียบๆเอ๊ ปลามันหนาวมันบ่ออกมาบ่ครับ หรือปลาจะหนาว คนก็หนาวหนาวปานใดก็ออกมาครับหาอยากหากิน บ่หาก็บ่ได้กิน ถ้าบ่หาก็ได้ซื้อเขากิน ได้ยินเสียงว่ามันปลาถือเบ็ด มันปลาติดเบ็ดอยู่ฝั่งทางผุนละ มา พูดได้ยินเสียงปลาบ่ได้ครับไป ตามกระเงื่อมมันนั่นละ เงียบครับ เงียบกิ๊บเงียบกิ๊บ ยังเงียบอยู่ โอ้หนาวปานใดก็ยังมาลุยน้ำอยู่ มาลุยก็บ่ได้ครับผม แต่เก่าแถนกแถวนี้นกนอน นกมันมานอน พวกนกเขาหน่อยล่ะครับ ถ่ายเบิ่งบรรยากาศซื่อดอกพี่น้อง พ่อใหญ่ชายก็บ่ล่านก ล่าแต่ปลา หาแต่ปลาครับ สภาพไม้กับนาพ่อใหญ่ชายนี่ละบ่แม่นหม่องอื่น นาพ่อใหญ่ชายคือเก่า เอ้า โดนแล้วครับพี่น้อง โดนแล้วหนึ่งแต้ม นั่นครับพี่น้อง นั่นครับ นั่นครับ นี่ ไอช่อนป๊อก รุ่นพอดีแล้วครับ รุ่นพอป่น นี่พี่น้อง อุ้ย หยุด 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 ตั้งกล้องก่อนพี่น้อง คราวเดียวครับ มา ขึ้นมา โอ้ย หนาว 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 กินเลิกใช่ละหือ กินเลิกเลิกพี่น้อง พุ่น กินฮอดวังสะพุงพุ่น โอ้ กินฮอดจังหวัดเลย วังสะพุง โอ้ พี่น้อง ถอดมานำกันเลยครับ ลงถุงมันไป มันปลดอยู่นี่ ปลดยาก มันสิบ่สด ไปลวงมัน ลวงลงไปเลยมันสิตาย เดี๋ยวจะไม่สด ไปครับ ไปยามต่อครับผม อุ้ย ไปยามเบ็ดครับ บ่ได้ยามต่อ ยามต่อบ่ได้ครับ มันจะตอดเอา หลังนี้ว่ายังไง เงียบ ง่วงเป็นเชียบๆ เงียบเป็นช่วงๆ ได้ไอ้ช่อนป๊อกหนึ่งแต้ม เอ้า หลังนี้ก็โดนพี่น้อง นี่ ช่อนป๊อกเหมือนเดิม นั่น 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 ลีลาเพิ่นหลายเหลือเกิน ลีลาเยอะ ลีลาเยอะ ขึ้นมา ขึ้นมา โอ้ย ไปของตัวเฟือง หลุดซะล่ะ <laughs> หลุดเดี๋ยวบ่ได้รับประทานเด้ อย่าบอกเด้ว่ากินเลิกบัดนี้ กินเลิกอีกแล้วครับท่าน กินเลิกคือเก่า เอา กินเลิกก็ต้องปลด เอา ปลดได้อยู่ครับ เดี๋ยวจังค่อยมาเสียบเหยื่อพี่น้อง มันสิโดนศีรษะ มันจะช้าจะนาน ไปลุ้นยามต่อ นี่นะครับ เฟืองก็เอาบ่ได้ดอกพี่น้อง จมน้ำแล้ว ผู้อัดก็จักสิอัดแนวใด อัดบ่ได้ดอก บ่ได้ก็บ่เอา บ่ได้ก็บ่เอา ปีนี้คนสิอึดเฟืองอยู่ ต่างคนก็ต่างหาเฟือง ได้เฟืองแน่แต่พวกเขาดอแล้วครับ พวกเขาดอได้อยู่ พวกเขาใหญ่นี่เรียบร้อยบ่ได้ อิหยังล่ะ โอ้ย ร้อนครับ ร้อน มีแต่หัวขโมยเอาเงียไปกินเบิด หลังนี้ก็เงียบ เบ็ดพ่อใหญ่ชายสีสันสดใส หลุดครับ สีสันสดใส เขียวอ่องตอง เงียบ เงียบได้เงียบไป เอาแต่หลังมันติด หลังบ่ติดบ่เอา เอาจังใดบ่มีปลา ฮ่าฮ่า เว้าจังสันก็เว้าเป็น เงียบ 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 เอ๊ะ บ่มีสัตว์ใหญ่ออกมาบ่ จอมไว้หลาย ไอ้ช่อนใหญ่ อันโดนอยู่ครับพี่น้อง โดนหนึ่งแต้ม อีกหนึ่งแต้ม ตัวบ่ใหญ่ครับผม มีแต่ไอ้ป๊อก ไอ้ช่อนป๊อก นั่นครับ สองตัวพอป่น <laughs> สองตัวพอป่น พอได้ป่นได้แจ่วครับผม นี่แหละครับ หาอยากหากิน บ่หาก็บ่ได้กิน หลังนี้ว่ายังไง หลังนี้ก็เงียบครับ หลังนี้ก็เงียบ พ่อใหญ่ชายมาใส่หนูไว้นี่บ่ถืกจักเทื่อ บ่ติด นี่บ่วงหนูพ่อใหญ่ชาย บ่ติด อ้าว พี่น้อง หลังนี้เป็นหยังหรอ คือดึงลงไปจมคักแท้ นี่ครับ มีโตบ่ล่ะบัดนี้ เดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง ลุ้น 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 ลุ้นกัน ลุ้นกัน โอ้ย ไทยเรา มีแต่แนวเดียวล่ะพี่น้อง ปลาไหล ปลาไหลดึง หน้าพ่อใหญ่ชายปลาไหลหลาย มันเป็นหนองสาน้ำตลอดปีอยู่นี่ พ่อใหญ่ชายก็นอนเฝ้าอยู่นี่ครับ คนก็เลยบ่กล้ามาลักมาขโมย ปลามันก็เลยยั่งครับ เลยออกแม่แพร่ลูก พอได้ใส่กินจังซี่ล่ะครับผม เกิงเดิงเกงเดงเลย เกิงเดิงเกงเดงพุ่น ชัดเจนเลยพุ่น ยังคือเก่า ฮะ จะมีลุ้นอีกสักแต้มสองแต้มหรือเปล่า โอ้ย หากินแบบบ้านๆ อีสานบ้านนา นี่ก็บ้านนาครับ ครับ บ้านอยู่นา โอ้ย น้ำกะหลาย ยุงกะหลาย ยุงหลายหลายพี่น้อง นี่เพิ่นว่า ภาวะโลกร้อนทำให้เกิดยุงแมงวันเยอะ อีหยังล่ะบาด คือดึงลงไปคักแท้พี่น้อง บ่แม่นเอียนเจ้าเก่าอีกละบ่ ผู้ใด ดึงกดลงมาแนวนี้ เบิ่ง เบิ่งกันน่ะ มันคืออะไร มันจะเอียนเหรอพี่น้อง อยู่บ่อยู่ โอ้ย บ่อยู่ดอกพี่น้อง ดึงกดลงมาแนวนี้ มีแต่เอียน มีแต่ปลาไหล นั่นหลังนั่นก็บ่แม่นอีกบ่ นี่ครับ เบ็ดเสียไปใส่ละบัด เอา เบ็ดเสียไปใส่น้อ เบ็ดผู้ขานี่ <coughs> ประทานอภัยพี่น้อง I love you เบ็ดเสียครับ จอมไว้ลายดึงหนีบ่ บ้า ผมได้ใส่อยู่นะ ผมก็ใส่ไว้ มันไปใส่สัน เบ้ย คือสิเว้าให้งืดแท้ โอ้ย เบ็ดเสียพี่น้อง ปลาถอนหนีคือ เดี๋ยวมื้ออื่นต้องตาม คือจังปักแหนนอยู่ บ่เห็นพี่น้อง โอ้ มันเป็นสัตว์ใหญ่ถอนไป เงียบครับพี่น้อง สัตว์ใหญ่เอาไปกินคือ น่าสิแม่น หลังนี้ก็เงียบครับผม หลังนี้ก็เงียบ ครับผม เป็นอันว่าได้ไอช่อนป๊อกสามแต้มพี่น้อง ครับ พอได้ป่น พอได้เฮ็ดอยากเฮ็ดกินยามมื้อเช้า พอบ่ฮามแลงฮามงายครับผม ก็เดี๋ยวว่าปลาตัวนั้นมันดึงเบ็ดผมไปใส่บุญ เดี๋ยวมื้ออื่นผมต้องติดตาม ครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเบิดสู่ผู้สู่คนล่ะครับ ขอบคุณสู่หม่องเบิดสู่หม่องสู่บ่อนครับผม ที่เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณทุกๆการติดตาม พี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปเด้อครับเด้อ พ่อใหญ่ชายขอบุญขอบคุณเบิดสู่ผู้สู่คนครับผม สำหรับคลิปนี้พ่อใหญ่ชายก็สิมีส่ำนี้ล่ะครับ สิพาพี่พาน้องไปเมือนอนเด้อ บัดมันหนาว ไปเข้าผ้าห่มครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ